สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย มื้อนี้นวลพารวยก็มาที่บ้านพ่อจ่ำล่ะค่ะ วันที่ห้า
มาจากอำเภอวานรจังหวัด
เมษาค่ะ พอดีมี
จ้า
ผู้โชคดีเพิ่นมา
อันงวดมื้อนึง
กราบปู่ย่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไป
ประมาณอยู่มันเลขท้ายสองตัวละกับสามตัวหน้า
ฟังเพิ่นเว้าค่ะ
อ๋อ
แต่พอได้มาได้ค่าน้ำมันมาหาเพิ่นนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
ไหว้ปู่ไหว้ย่าเฮานี่ล่ะจ้า
ค่ะแล้วตัวเลขไปเอามาแต่จั่งใดคะ
อยู่นำพ่อจ้ำนี่ล่ะ
บ่
หนึ่งศูนย์ห้า
อืมตัดซื้อเอาบ่คะ
จ้าถ้าซื้อเอาพอเห็นแล้วก็ไปเอาลอตเตอรี่ไว้โลด
อ๋อพอเห็นออกไอ้
จ้า
YouTube ไปก็ฟ้าว
จ้า ก็มาประจำเด้
บ่คะ
เรามาอยู่ประจำนี่
มานี่ประจำ
อ๋อมาอยู่ประจำ
เห็นเราอยู่เรื่อย
มามาได้นำเพิ่นนี่ล่ะบ่
อ๋อค่ะ แสดงว่าก็ได้นำพ่อจ้ำนี่ตลอดแม่นบ่คะ
จ้า
อืม
มื้อนี้ก็มาขอบารมีนำปู่นำย่านี่ล่ะมาเอานำพ่อจ้ำคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
จ้า
ก็ท่าตัวเลขนำพ่อจ้ำเนาะค่ะแต่ว่าตัวเลขในที่เราคิดไว้ที่เรามักมีไปคะงวดนี้
แม่นจ้า มักบ่
ค่ะ
ฝันเลขหกเห็นเลขหกก็เลขหนึ่งเลขสองแต่ว่าตอนฝันนั่นเพิ่นว่าสิเพิ่นกวดกวดคือจั่งทองเป็นทรายนี่แหละสามกวด
ค่ะ
แล้วว่าแล้วกวดกวดอยู่หม้องเลขหกเดะคือเป็นคือดอกไม้หรืออิหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
กวดให้ให้สามกวด
ค่ะ
ว่าสามกวดว่าซั่น
สามขวด
กวดกวดน่ะกวดที่หนึ่งที่สองที่สามนี่นะ
โทษเด้อค่ะ
อ๋อค่ะ
วันนี้แหละ
เปิดสามเทื่อ
เพิ่นละว่าอั่นสิตีให้ว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นก็สิว่าเราปึกแหล้วเนาะมายามใดก็มีแต่ว่าปึก
จ้ะ ค่ะ
จะตีให้เพิ่นว่าเพิ่นละว่าอั่นหกน่ะคือเก้าหกน่ะคือเก้าหกน่ะคือเก้าเว้าสาม
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเด้อพ่อแป๊บหนึ่ง
เทื่อ จ้ะ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
หกนั่นคือเก้าว่าซั่นติ
ค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
เพิ่นเว้าสามเทื่อแม่นบ่คะ
แม่นหกน่ะคือเก้าเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าเห็นเห็นเลขแต่ที่แรกน่ะหกหนึ่งสองแต่มันอยู่ห่างกัน
จ้ะ ค่ะ
เพิ่นเลยกวดหม้องเลขหกน่ะมาให้เราคือจั่งสิเป็นทรายแต่ว่าเป็นทองเป็นเป็นก้อนอยู่แต่ว่ากระจายกันอยู่คือกวดมาให้เราได้สามเทื่อ
ค่ะ
บัดกวานมามันเป็นทองติครับ
กวดมาให้แม่น
แสดงว่าฝันดี
เพิ่นก็เลยว่าอั่นหกน่ะเป็นเก้าเพิ่นตีให้นั่น
หกเป็นเก้า
หกบ่แม่นเก้าบ่แม่นเป็นหกคือเก้าเลาว่า
อ๋อค่ะ
หกคือเก้า
เออ
อ๋อหกคือ
หกคือเก้า
ค่ะ
เก้า
หกคือเก้า
ว่าหกกับเก้ามันก็ตัว
ค่ะ
อืมคล้ายๆกับว่าเพิ่นก็เห็นเราปึกเด้จั่งใดมานี่ก็มีแต่ว่าปึกเนาะ
เดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
ปึกคักปึกแหน่ยามใดยาม
ต้องต้องบอกตรงๆเลยดิถ้ามาบอกเป็นปริศนานี่แฮ่งปึกคักแฮ่งบ่ได้ค่ะ
เออต้องบอกตรงตรงอืม ก็ยังปึกอยู่เพิ่นบอกปานนั้นก็เพราะว่ามันมีเลขหกเลขหนึ่งเลขสองเราสิไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
หกหนึ่ง
อืม
หกเก้าซั่นแหละครับ
สอง
ให้เพิ่นนำไปบอกมื้อแลง
โอ้
อ๋อบางหนึ่งหันที่ไปไหว้บอกปู่นำไปบอก
โอ้ให้ปุ๊บ
แม่น
อ๋อค่ะค่ะ
เออให้นำเพิ่นให้เพิ่นไปบอกให้เพิ่นบอกเป็นโตเป็นอิหยังให้เรา
ให้เพิ่นจับคู่ให้เราเลยเนาะ
พอให้เราได้เออดอกหมอกดอกไม้สิได้มาหาเพิ่น
แม่นค่ะ
เอานางรำมาถวายเพิ่นอืมจั่งซั้นล่ะ
อืมค่ะ ค่ะอันนี้ฝันมื้อใดคะเนี่ย
อืมฝันมื้อวานเนี่ยพากันเว้าแล้วว่าฝันแสดงว่าฝันมื้อคืนคืนคืนก่อนบ่แม่นมื้อคืนนี้
ขึ้นก่อน ฝันขึ้นก่อนนะคะอืม
จ้า ก็คุยกันแล้วว่าพี่นี่ว่าสิมามื้อนี้
ค่ะ
ตอนแรกก็บ่ได้นัดมื้อแหละพี่นี่เพิ่นว่ามามื้อนี้ล่ะจั่งม่วนเพิ่นว่าสิมีหมู่มาหลายเพิ่นว่านะ
อืม อ๋อค่ะ
จ้าตอนแรก
มื้อนี้มาจักคนนี่ค่ะเนี่ย
คนเดียวโดดๆไม่เหงาไม่เหงา
คนเดียวโดดๆโอ้ปัดเธอ ไม่เหงาเนาะค่ะเนาะ
ไม่เหงา มาเอาหมู่ทางหน้าจ้า
<laughs> ค่ะ
มาอาศัยบารมีปู่ย่านี่ล่ะสาธุมาเอาโชคนำพ่อจ้ำเฮา
ค่ะ
จ้าเอาเป็นก็ได้เด้อพ่อจ้ำอยู่นำเพิ่น
ค่ะ
ที่จริงเลขอยู่นำเพิ่นเนาะ
อยู่นำเพิ่น
เบิ่งดูเราฝันเนาะฝันงวดที่แล้วฝันว่า
อื ม
รถของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขามาบ้าน
อืมแม่น
ที่แท้มันอยู่นี้นั่น
ก็คิดอยู่หนึ่งหนึ่งศูนย์สองอันไปเขาก็ได้ว่าหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะ
แม่นหนึ่งเป็นเจ็ดค่ะ
บ่เว้าซื่อๆ แต่ว่าหนึ่งศูนย์สองเนี่ยย่ำเอาปานหยัง
<laughs> ซุมหนึ่งเว้ากันอยู่ว่าหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกัน
ซุมหาได้แต่ลอตเตอรี่ อันเพิ่นโผดภายท่านได้ฮอดฮอดแล้วล่ะบัดนี้
ฮอดเพียง
ค่ะ
สาธุเนาะ
ค่ะ
สาธ
สาธุสาธุงวดนี้ล่ะ
เดี๋ยวงวุดนี้งวดนี้ถ้าฟังข่าวเห็นนางรำก็แสดงว่ามัน
สาธุให้โชคให้หมาน
อืม
ค่ะ
จัดนางรำมาให้เพิ่นจ้า
แสดงว่าสกลนครจัดแล้วที่ว่าเนาะ
ค่ะเอา
ถ้าถ้าถึงงวดนี้นางรำจักจักคนคะที่สิมาบนไว้
บ่มาหลายดอกมันสิวุ่นวายเนาะ
ค่ะ
บ่เกินสิบ
เอาพอประมาณ
อืม
อืม
โอ้ก็หลายอยู่เดะเนาะ
เอาบ่เกินสิบ
โอ้ยบ่เกินสิบก็ถือว่าหลายเด้
ฮอดมื้อมัน
ค่ะ
คันเฮาเว้าไว้ก็สิได้มาเอามาเก้าก็สิได้มาเจ็ดสิผิดคำเว้าเพิ่นเด้
ค่ะ
ให้
เอาว่าบ่เกินเอา
ให้
บ่
ว่า
เฮาพร้อมถวายเพิ่น
เกิน
เอาว่าบ่เกินซะ
ค่ะ
เออแม่นว่าบ่เกินสิบเอานี่ล่ะส่ำนี้ล่ะ
เนาะเอาว่าบ่เกิน
ค่ะ
สาธุเด้อปู่เอ้ยไป
สาธุสาธุ
ตามไปบอกเราเด้อ
แอดซอยเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
แล้วก็ไปบอกเอฟซีทุกผู้ทุกคนล่ะครับที่เบิ่งช่องอยู่
ซอยสาธุซอย จ้า อืม
แต่ละช่องนี่ก็ขอให้โชคให้หมานนำเพิ่น
จำแต่ว่าหกคือเก้านั่นล่ะคันว่าอยากได้ตัวดีนำก็ได้
อืม
หกคือเก้าละย่ำขนาด
หกคือเก้า ค่ะ
อืม
เออหกคือเก้า
หกคือเก้า
โอ้คือเก่าเด้อติ
บ่แม่นหกเป็นเก้าเด้
หกคือหกคือเก้าเด้อค่ะท่าน
หกคือเก้า
เออ
ผู้ชมค่ะ
ก็โซกันอยู่มื้อวานนี่ว่าหกคือเก้าบ่แม่นหกเป็นเก้า
ค่ะ
สิไปใส่กันจั่งใดหรือสิมาแต่เพิ่นบ่หรือจั่งใดเลขสามตัวมาย้ำแต่หม้องเดียวแล้วก็กวดคันสิว่าดอกดาวเรืองบ่แม่นก็คือเป็นก้อนเป็นดอกอยู่แต่ว่ากวดให้สามเทื่อกวดดอกคือ
ค่ะ อืม
กวดสามเทื่อ
เป็นคือทองนี่ล่ะแต่ว่าบ่เป็นก้อนทองก็เป็นคือคือเม็ดทรายหมุนกันอยู่จั่งซี้
ค่ะ
ครับผม
นะคือเกล็ดนี่นะ
โอ้เป็นเกล็ด
เออเป็นเกล็ด้
คลายๆทอง
บ่แม่น
จ้า
เออเป็นสีทอง
อืม ค่ะ
อืม
ก็สิบ่ได้อีกอยู่บ่ดอกไม้งวดนี้เนาะ
อืมได้ดอกไม้งามแล้วงวด
ได้ได้ได้ขอดอกไม้เพิ่นก็สิได้ดอกไม้
ค่ะ
อืม
ครับได้ดอกไม้งามงวดนี้ละ
เออ ดอกไม้มาถวายเพิ่นเอาน้องเอานางรำมาสาธุข้อยก็ได้
ได้เยอะๆเด้อได้เยอะๆ
ค่ะ
ยังอยากมามีแต่อยากมาจักเป็นแนวใด
<laughs>
มาผู้เดียวก็ยังมาเดะ
ค่ะ
อืม
มาจากทางสกลพู้นเนาะค่ะ คนเดียวก็ได้
จ้า
อำเภอวานอนติครับ
จ้าอำเภอวานอน
อืม
วานอนนิวาสครับ
ค่ะ
บ่ได้ใกล้ปานใดเด้อวานอนก็ได้เนาะ
แม่นไกลเติบย่ำเอานั่นล่ะหกเป็นเก้านั่นล่ะ
ครับหกเป็นเก้า
ค่ะ
โอ้บ่แม่นหกเป็นเก้าแม่ข่อยก็เที่ยวเว้าผิดอยู่
เด้อพี่น้องครับ
หกคือเก้า
บ่เซา
หกคือ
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 เก้า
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 เลขสามเลขสามตัวที่แรกเพิ่นวางไดก่อคะ
มันเป็นเลขมันเป็นเลขหกเลขหนึ่งเลขสอง
อ๋อ
เป็นหกเป็นหนึ่งเป็น
เลขหกเลขหนึ่งเลขสองแต่ว่าในฝันเพิ่นกวดให้คือคือจั่งกวดหม้องเลขหก
หกหนึ่งสอง โอ
กว้ดสามเทื่อก็จั่งว่าเว้าอันสิตีให้แล้วกันหกคือเก้าแล้วก็เว้าคือทรงดังแน่ดอกหกคือเก้าหก
อืม ค่ะ
หกคือเก้านี่ล่ะติ
คือเก้า ส่ำนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ผู้เพิ่นไปบอก
บ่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 ได้ยินยินได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินเลย
ได้ยินแต่ว่าเพิ่นบอก
อ๋อค่ะ
อืม
สิตีให้เพิ่นว่าจั่งซี้
ติ เสียงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ผู้ชาย
บ่
เสียงผู้เฒ่า
เสียงผู้เฒ่าผู้ชาย
จ้าจ้า
อืม
คันแม่นก็สาธุเนาะ
ค่ะ
คันแม่นปู่เราเนาะ
ค่ะ
ครับ
หกคือเก้าว่าซั้นนะคะท่านผู้ชมคะ
คือเก้า
หกคือเก้า
หกคือเก้า
เอาโอเคจั่งซั้นล่ะ
จ้าจ้า
อ๋อค่ะขอบคุณ
ได้โชคได้
ค่ะขอบคุณ
หลายๆเด้อ
ลาภนำ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคนำกัน
ะ
จำแต่หกคือเก้านั่นล่ะ
ครับจำ
จ้ะ
เออเอา
แต่หกคือเก้าว่าซั่นครับ
<chuckles>
ปานอ้ายปานน้องปานพี่ปานน้องเพิ่นได้ยิน
ครับ
ค่ะ
ให้เพิ่นได้โชคนำ
จ้า
ให้ได้โชคได้ห
เด้อ
ค่ะสาธุจ้า
มานนำกันเนาะ นี่แหละครับกเสียงจากคุณหน้าที่เพิ่นมาจากอำเภอวานอนครับ
เสียงที่เพิ่นมาจากอำเภอวานอนเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่า ฝันว่ามี มีหนึ่ง มีหนึ่งมีสองมีหกแหละค่ะท่านผู้ชม แต่ได้ยินเสียงแว่วๆเสียงผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นว่าหกคือเก้าว่าซั่นหกคือเก้าว่าซั่นเลาว่า แล้วเลาก็กวาดกวาดเป็นคือจั่งทรายแต่ว่ากวาดเข้ามาเป็นสีทองเป็นเกล็ดทองว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นตาโชคตาหมานอยู่ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะเลาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ล่ะก็คันชอบคันชอบก็เอาไป
เขียนกับศูนย์ก็บ่มานำกันมันก็เลยบ่ได้เงินนำกันเด้ล่ะ
ฝัน
เอาไป
ผู้ใดว่าอันเลขบ่มา
คิดเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่น้อหกคือเก้า
มานำกันโลดบาดเนาะ
หกคือเก้าเพิ่นกวาดกวาดเพิ่นกวาดอยู่สามเทื่อว่าซั่นเลาว่า
ต่อไปเฮาก็หาซื้อ
กวาดอยู่สามเทื่อ
ซุมใดเพิ่นบอกว่าอันซุมใดมันบ่มานำกันคือพ่อใหญ่ล้านเปอร์เซ็นต์เราเว้าเฮาก็ซื้อโลดครับ
ทีนี้เลา
ซื้อเอาตัวที่บ่มานำ
ก็เลยเป็นมั่นใจงวดที่แล้วงวดว่างหั้นเลาก็ได้อยู่ค่ะท่านผู้ชมศูนย์ห้านะเลาได้อยู่นะได้นำพ่อจ้ำเรานี่ล่ะมื้อนี้เลาก็ขับรถมาคนเดียวเลยค่ะ จากวานอนพู้นค่ะ จากสกลนคร
เก่าเด้อครับเด้อหกคือเก้า
ค่ะคันมักคันชอบก็ ไปลงทุนเบิ่งเด้อค่ะบ่ถูกบ่ว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ถูกก็บ่ว่ากัน ก็ เว้าให้ฟัง
คือเลขติดของแอดส่วนมากก็ ภายใน
ค่ะคัน
ตั้งแต่ปีกายมาปีนี้แหละครับบ่ทันผิดจักเที่ยครับ
มักก็เอาไปลงทุน สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอแค่นี้ก่อนถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ลอตเตอรี่มาจากใบสองใบ